สวัสดีครับพี่น้องครับ มาปลูกหญ้าเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะครับ อีกมุมหนึ่งนะครับ พี่น้องครับ เส้นทางสร้างอาชีพนะครับของเกษตรกรนะครับ ผู้มีทุนน้อยนะครับ อีกทางเลือกหนึ่งก็คือการเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะครับ ส่วนแนวทางของผมนะครับ ในพิกัดตรงนี้นะครับ ก็จะเลี้ยงควายงามนะครับ คนที่ดูแลก็จะเป็นพี่ชายนะครับ พี่น้องครับ ผมเอาหญ้าขนนะครับ ดึงมาแล้วก็วางปริ่มน้ำอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ พี่น้องครับ เป็นวิธีการปลูกอีกวิธีหนึ่งนะครับ ผมใช้วิธีแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นปลาที่ผมเอามาปล่อยเมื่อปีที่แล้วนะครับ ก็ยังอยู่นะครับ อันนี้ร่มนะครับ อันนี้เป็นไม้ ภาษาเขมรเขาเรียกไม้ตะลั่วนะครับ น่าจะเป็นตะลอกหรือเปล่านะครับ นี่ครับพี่น้องครับ ที่ลูกเขาสุกมาจะเป็นสีกลมๆนะครับ สีออกน้ำตาลน้ำตาลนะครับ ลูกคล้ายๆ ลูกประมาณลูกมะกอกนะครับ พี่น้องครับ ขออภัยนะครับ คลิปผมไม่ได้เรียบเรียงอะไรมากมายนะครับ พี่น้องครับ เอาด้นกันสดๆเลยนะครับ อันนี้นะครับที่โยนไว้ตะกี้นะครับ พรุ่งนี้นะครับเขาก็จะชูต้นขึ้นนะครับ แล้วก็พอลำต้นเขาลอยไปเกาะที่ตรงไหนที่เป็นดินนะครับ เขาก็จะติดรากนะครับ เขาก็จะไปของเขาเองนะครับ พี่น้องครับ อันนี้ครับ ถ้าเราไม่ปลูกก็ตรงนี้ก็จะเป็นหญ้าคานะครับ หญ้าคาก็รกร้างว่างเปล่านะครับ ควายก็ไม่ค่อยกินเท่าไหร่นะครับ เราก็ไม่ค่อยเดินมาด้วยนะครับ แต่ถ้ามีหญ้าวัวหญ้าควายเนี่ย ควายเขาจะมานะครับ คนก็มาทำให้เราได้ดูแลสัตว์นะครับ ดูแลปลานะครับ นะครับ <coughs> ทำไปเรื่อยๆนะครับ พี่น้อง มีหญ้าเยอะนะครับ ควายเราก็อุดมสมบูรณ์นะครับ มีปุ๋ยเยอะนะครับ เราก็สามารถทำเกษตรอย่างอื่นได้นะครับ มีหญ้าเยอะนะครับ ควายมากินนะครับ แล้วก็ถ่ายใส่หนองน้ำนะครับ ใส่สระน้ำนะครับ ปลาเราก็ได้กินขี้ควายนะครับ เป็นอาหารนะครับ ถือว่า เป็นหลักสมดุลธรรมชาตินะครับ อันนี้หญ้ากินนีนะครับ ที่ผมปลูกเมื่อตะกี้นะครับ พี่น้องครับ นี่ครับ ก็ขี้เหร่ตอนสร้างนะครับ แต่ตอนเราใช้ประโยชน์ก็จะคิดว่าจะคุ้มนะครับ นี่ครับ ผมก็อยู่แบบนี้นะครับ สไตล์ผมนะครับ ถ่ายในสวนผมเองนะครับ ในทุ่งนานะครับ ไม่ได้ไปถ่ายของใครนะครับ เป็นหญ้ากินนีนะครับ นี่นะครับ กินนีที่เราปลูกไว้นะครับ ก็เรื่อยๆ นะครับ พี่น้องครับ มาดูหญ้าขนต่อนะครับ นี่นะครับ ที่โยนใส่ตะกี้นะครับ ผมดึงมากำหนึ่งนะครับ ก็อันนี้กินนีนะครับ ให้พี่น้องดูนะครับ ทำไปเรื่อยๆ นะครับ ถ้าฝนมาเขาก็จะฟื้นนะครับ อันนี้นะครับ หญ้าขนนะครับ ผมปลูกครั้งก่อนก็โดยวิธีการขุดหลุมนะครับ ก็จะน่าจะโดนน้ำท่วมหรือเปล่านะครับ ก็ยังไม่เห็นเขาโผล่มานะครับ โอ้ เจอแล้วครับพี่น้องครับ นู่นครับ นี่กินนีนะครับ หญ้าขนแค่เขาติดแค่เส้นเดียวนะครับ ต้นเดียวเขาก็จะเลื้อยนะครับ แล้วก็หาที่เกาะแล้วก็ขยายเองของเขานะครับ อันนี้นะครับ ที่โยนตะกี้นะครับ พี่น้อง เดี๋ยวก็เต็มนะครับ ทักทายพี่น้องครับ ขอบคุณครับ ฝากกดติดตามนะครับ กดคอมเมนต์นะครับ แลกเปลี่ยนความเห็นกันนะครับ แลกเปลี่ยนความรู้กันครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ